คลิปนี้คือเรื่องราวของดิจิมอนที่สามารถทำให้โลกดิจิตอลล่มสลายได้ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy นะครับผมสำหรับประเด็นพูดคุยในคลิปนี้มาจากเรื่องดิจิมอนนะครับวันนี้ผมจะมาในหัวข้อที่ว่า เจ็ด จอมมารร่าง X Antibody นะครับผมผมทำคลิปเป็นเจาะลึก เจ็ด จอมมารไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็ไปดูกันในคลิปนั้นได้ด้วยเนาะแต่ว่าคลิปนี้นะครับก็อาจจะไม่ได้มีเนื้อหาที่มันยาวอะไรมากมายเนาะเพราะว่าแค่จะเอาเรื่องราวของ เจ็ด จอมมารที่เขาเปลี่ยนเป็นร่าง X Antibody มาเล่าให้ทุกคนฟังเนาะเพราะว่า X Antibody ก็ถือว่าเป็นอีก option หนึ่งที่สามารถเสริมพลังให้ดิจิมอนตัวนั้นมีความเก่งมีความแบบว่ามหาศาลของพลังมากยิ่งขึ้นและยิ่งถ้าดิจิมอนเหล่านั้นเป็นเจ็ดจอมมารเนี่ยผมมองว่าการที่เขาได้รับ X Antibody เข้าไปอะครับมันทำให้ดิจิมอนเจ็ดจอมมารเหล่านี้ทั้งเจ็ดตัวครับเขามีพลังที่เพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลแล้วก็ในทางกลับกันเขาสามารถที่จะเสริมสร้างร่างกายของเขานะครับให้เหมาะกับการต่อสู้ต่างๆนานาได้ดียิ่งขึ้นด้วยเออถือว่าเป็นดิจิมอนที่พอได้รับ X Antibody เข้าไปเป็นดิจิมอนที่น่ากลัวมากกว่าเดิมแน่ๆนะครับแล้วนอกจากนั้นแล้วก็จะมีเป็นโอกุโดมอนเนาะที่เป็นร่างรวมของเจ็ดจอมมารอ่าซึ่งไอตัวนี้ก็มีร่าง X ด้วยเดี๋ยวผมจะมาเล่าข้อมูลให้ฟังกันนะครับโอเคนะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราเข้าสู่เนื้อหาของคลิปนี้กันเลยดีกว่านะครับเริ่มจากเดมอนก่อนเลยนะครับผมเดมอนคือตัวแทนแห่งความโกรธเป็นดิจิมอนร่างสุดยอดรูปแบบจอมมารประเภทไวรัสครับตัวของเขานะครับมีการได้รับ X Antibody เข้าไปดูจากร่างของเขาแล้วเนี่ยร่างที่เกิดจาก X Antibody ก็คงเป็นร่างที่เป็นจอมมารปกตินั่นแหละครับไม่ใช่ร่างที่แบบคลุมผ้าคลุมเนาะเขาได้รับ X Antibody เข้าไปและทีนี้เนี่ยมงกุฎแห่งเจ็ดบาปนะครับซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งความโกรธก็ปรากฏตัวขึ้นที่บนหัวของเขานะครับเขาเป็นดิจิมอนที่มีความโกรธมีความโมโหมากขึ้นกว่าแต่ก่อนเยอะพลังแห่งความเกรี้ยวกราดของตัว เดม่อน X นะครับต้องบอกเลยว่าวัดค่าไม่ได้เลยพลังของเขาเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาโมโหถึงขีดสุดนะครับดิจิมอนใดก็ตามที่เป็นร่าง super mega หรือว่าร่าง ultra อย่างเงี้ยก็ต้องบอกเลยว่าไม่ใช่คู่มือของ เดม่อน X อีกต่อไปนะครับก็คือตัวของมันมีพลังมหาศาลมากยิ่งขึ้นแล้วแต่ว่าถ้ามันโมโหโกรธแบบขั้นสุดเนี่ยมันก็สามารถที่จะเล่นงานดิจิมอนระดับ ultra ได้อย่างง่ายดายท่าไม้ตายของเขานะครับเขาสามารถใช้ Flame Inferno ได้เหมือนเดิมครับผมแล้วก็ท่าไม้ตายที่เป็นเปลวเพลิงอันนั้นนะครับผม Flame Inferno เนี่ยเขาสามารถเอามาโอบหุ้มร่างกายของเขาพอ เดม่อน X เอา Flame Inferno ครับมาห่อหุ้มร่างกายของเขาเสร็จปุ๊บเนี่ยร่างกายของเขาจะเต็มไปด้วยเปลวเพลิงและทีนี้เนี่ยเขาจะสามารถใช้ท่าไม้ตายที่มีชื่อว่า Inferno Burst ครับผมซึ่งท่าไม้ตายนี้นะครับเขาจะใช้ร่างที่ห่อหุ้มไปด้วยเปลวไฟของเขาพุ่งเข้าโจมตีศัตรูนะครับถ้าเกิดว่าท่าไม้ตายนี้พุ่งโจมตีเข้าไปก็ร่างกายจะถูกแผดเผาแล้วก็สลายไปในที่สุดนั่นเองนะครับผมแล้วก็อีกท่าหนึ่งที่มีความรุนแรงมากนะครับคือ Seven Graviton ครับ Seven Graviton นะครับเป็นท่าไม้ตายที่เขาจะยิงลำแสงเลเซอร์ออกจากส่วนไหล่และก็ส่วนท้องของเขาเนาะซึ่งเราจะเห็นเนาะว่ามันมีแบบวับๆอยู่นะครับซึ่งเขาจะยิงลำแสงทำลายล้างออกจากสามส่วนนี้ศัตรูที่โดนเข้าไปและบริเวณพื้นที่รอบๆนั้นก็จะแหลกสลายกลายเป็นเถ้าถ่านในทันทีนะครับผมก็คือสองท่าไม้ตายที่เพิ่มเข้ามานะครับผม Seven Graviton กับ Inferno Burst นี่เป็นท่าไม้ตายที่สามารถทำให้ศัตรูแหลกสลายแบบไม่เหลือซากได้เลยนะเออซึ่งผมแบบชอบธาตุไฟอะไรอยู่แล้วนะพออ่านข้อมูลของ เดม่อน X อย่างนี้แบบผมรู้สึกว่าแบบประทับใจดีนะครับตัวต่อไปจะเป็นเบลเซฟมอนครับผมเบลเซฟมอนเป็นดิจิมอนร่างสุดยอดรูปแบบจอมมารประเภทไวรัสนะครับเขาได้รับ X Antibody เข้าไปก็มีรูปร่างที่เปลี่ยนไปอย่างที่เราเห็นนะครับเกราะต่างๆนานาของเขาก็มีบางส่วนที่กลายเป็นสีแดงบ้างนะแล้วก็เขาเป็นตัวแทนแห่งความตะกละนะครับซึ่งความตะกละของเขาก็มีการเพิ่มขึ้นนะครับในส่วนของ X Antibody ด้วยเขาก็จะมีสัญลักษณ์มงกุฎแห่งบาปนะครับผมที่เป็นความสัญลักษณ์ของความตะกละเนี่ยอยู่กับตัวของเขาด้วยพอได้เปลี่ยนมาเป็น X Antibody แล้วครับผมเขาจะมีความสามารถในการอัญเชิญปืนที่มีชื่อว่า เอล เอ วัน Helio ครับซึ่งไอ้ปืนนี้นะครับผมมันมีความสามารถในการที่จะพิพากษาคนชั่วได้ใน Dark Area นะเออซึ่งปืนเนี้ยมันอยู่ใน Dark Area ใช่ปะมันสามารถที่จะชะล้างวิญญาณชั่วร้ายต่างๆนานาได้ก็คือเป็นอุปกรณ์ที่เอาไว้กำจัดดิจิมอนชั่วร้ายแต่ทุกคนรู้สึกไหมว่ามันมีความขัดแย้งกันตรงที่ว่าเบลเซฟมอนนะครับมันก็เป็นดิจิมอนระดับจอมมารเหมือนกันแล้วใน Dark Area ที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยมันก็เป็นดิจิมอนที่ชั่วร้ายมากแล้วทำไมมันถึงสามารถใช้ปืน เอล เอ วัน Helio ได้นะครับมันสามารถใช้ได้เพราะว่า X Antibody ที่อยู่ในตัวของมันครับผมเออที่จริงเนี่ยปกติแล้วเนี่ยมันต้องโดนปืนเนี่ยแผดเผาด้วยเหมือนกันเออแต่ว่าต้องเรียกว่า X Antibody ช่วยชีวิตไว้นะครับทำให้มันสามารถที่จะควบคุมแล้วก็ใช้ปืนนี้ได้เป็นอย่างดีอ่าและทีนี้เนี่ยพอคนชั่วได้อุปกรณ์ที่สามารถชาร์จล้างคนชั่วได้มันจะเป็นยังไงครับผมเออมันก็ต้องเก่งมากๆเลยนะครับแล้วก็สามารถสร้างความหวาดกลัวให้ทั้งดิจิมอนที่ดีแล้วก็ไม่ดีได้เลยเพราะว่ากันว่าปืนนี้แล้วครับมันใช้พิพากษาคนชั่วเนาะแล้วก็มีอานุภาพในการที่จะยิงแล้วก็ทำลายดิจิมอนไปถึงดิจิคอร์ได้เลยนะครับผมท่าไม้ตายของเบลเซมอน X จะมีสองท่าเป็นท่าเดิมนะครับก็คือ Darkness Claw ในการที่จะใช้เล็บข่วนศัตรูเนาะแล้วก็ Double Impact ซึ่งสามารถใช้ปืนยิงได้นะครับทีนี้ความพีคของเบลเซมอน X ครับมันอยู่ที่การใช้ปืน เอ เอ วัน Helio นี่แหละครับยิงโจมตีศัตรูท่าไม้ตายจะมีชื่อว่า Gluttony Flare นะครับผมแปลเป็นไทยว่าเปลวเพลิงแห่งความตะกละครับฟังดูชื่อเหมือนจะตลกนะแต่ว่าไฟเนี้ยครับมันมีความสามารถในการที่จะกัดกินข้อมูลของดิจิมอนที่โดนท่านี้เข้าไปนะครับเดิมทีแล้วเนี่ยเบลเซมอนมันเป็นดิจิมอนที่ชอบกินในตัวนู้นตัวนี้นะครับเพื่อพัฒนาตัวเองให้มีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นอยู่แล้วนะครับถ้า Gluttony Flare เนี่ยคือเหมือนกับเป็นการยิงไฟเข้าไปกัดกินดิจิมอนตัวนั้นและดิจิมอนเหล่านั้นก็จะกลายเป็นพลังให้กับเบลเซมอน X ด้วยนะครับโดยที่ว่าพลังที่สั่งสมเหล่านี้ทำให้เบลเซมอน X สามารถใช้ท่าไม้ตายที่มีชื่อว่า Seven Full Cluster ครับ Seven Full Cluster นะครับคือการใช้ปืน เอ เอ วัน Helio นะครับยิงพลังที่สะสมจากการใช้ Gluttony Flare นะครับผมยิงถล่มใส่ศัตรูได้นะครับโดยที่ผมอ่านแล้วเนี่ยผมตีความได้ว่าไอ้ท่า Seven Full Cluster ครับถ้าเกิดว่าเบลเซมอน X มีการสะสมพลังจากการที่ใช้ Gluttony Flare กินดิจิมอนมาเยอะมากเท่าไหร่อานุภาพในการยิง Seven Full Cluster ก็จะมีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นเท่านั้นนะครับตัวต่อไปนะครับผม ลูเจมอน X ครับลูเจมอน X เป็นดิจิมอนร่างสุดยอดรูปแบบจอมมารประเภทไวรัสนะครับเขาก็คือลูเจมอนที่ได้รับ X Antibody เข้าไปนั่นเองนะครับผมเราจะได้เห็นเลยว่ามงกุฎบาปที่เป็นสัญลักษณ์แห่งความเย่อหยิ่งของเขานะครับก็ปรากฏขึ้นบนหัวของเขาเหมือนกันนะครับผมถ้าเราสังเกตร่างกายของเขาดีๆนะครับเราจะรู้ว่าร่างกายของเขาดูมีความสูงส่งเนาะมีความเป็นสีทองนะครับแต่ว่าสังเกตให้ลึกอีกนิดนึงปีกด้านขวาของเขานะครับจะเป็นปีกที่เป็นของนางฟ้า ส่วนปีกด้านซ้ายของเขานะครับจะเป็นปีกของพวกปีศาจนะครับผมก็คือเทวดานางฟ้าแล้วก็เผ่าปีศาจก็คือเป็นปีกหกปีกคู่กันนะครับโดยรวมก็คือเขาจะมีทั้งหมดสิบสองปีกเนาะและแน่นอนนะนี่ต้องบอกได้เลยว่าปีกเหล่านี้ไม่ได้มีแค่ประดับนะครับพวกเซราฟิมอนเนี่ยมีปีกแค่สิบปีกใช่ไหมโอฟานิมอนก็มีสิบปีกเหมือนกันนั่นคือแบบเทวดาร่างสุดยอดนางฟ้าร่างสุดยอดแล้วเออแต่ว่าเขามีถึงสิบสองปีกอย่างเงี้ยอืมผมว่าพลังของเขาก็ต้องมหาศาลเป็นอย่างมากเลยตัวตนของเขานะครับผมว่ากันว่าสามารถพัฒนาฝีมือพัฒนาพลังต่างๆนานาของเขาเนี่ยให้อยู่เทียบเคียงกับระดับเทพเจ้าได้นะครับเรียกว่าเขาก็คือเหมือนกับเป็นเทพเจ้าย่อมๆดีๆนี่เองนะตัวของเขานะครับถือว่าเป็นเจ็ดจอมมารที่มีพลังมากมายมหาศาลมากที่สุดนะครับการพัฒนาเป็นร่าง X เนี่ยเหมือนกับว่าเขาอ่ะดึงข้อมูลทั้งหมดของลูเจมอนมานั่นหมายความว่าเขาก็ได้รับพลังส่วนหนึ่งของซาตานโหมดมาด้วยเออก็คือเขาเป็นดิจิมอนที่มีพลังมหาศาลขนาดนั้นแล้วนะครับแล้วในทางกลับกันเนี่ยด้วยความที่เขามีพลังของปีศาจแล้วก็เทวดาอยู่ในตัวของเขาเขาก็มีทั้งปัญญามีทั้งความรู้มีทั้งอะไรต่างๆนานาที่เหมาะจะเป็นผู้ครอบครองโลกดิจิตอลนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกครับด้วยความที่เขาเป็นตัวแทนแห่งความเย่อหยิ่งเขาก็จะต้องครอบครองโลกเหล่านั้นด้วยแบบความเย่อหยิ่งด้วยความที่ว่าเขาเนี่ยเป็นเทพผู้ปกครองทุกอย่างลูเจมอน X นะครับยังถือว่าเป็นตัวแทนแห่งการสร้างสรรค์และก็การทำลายล้างนะครับซึ่งสัญลักษณ์แห่งความสร้างสรรค์เนี่ยก็จะอยู่ที่ปีกของนางฟ้าส่วนสัญลักษณ์แห่งการทำลายล้างก็อยู่ที่ปีกของปีศาจนะครับทีนี้สิ่งที่ผมบอกไว้ว่ามันสืบทอดพลังมาจากลูเจมอนทั้งหมดทั้งมวลได้เลยทั้งซาตานโหมดทั้งฟอร์ดาวโหมดอย่างเงี้ยเพราะว่าท่าไม้ตาย Pantagruel Flame ยังอยู่ครับ Pantagruel Flame เนี่ยเป็นท่าไม้ตายที่พ่นเพลิงที่สามารถเผาผลาญทุกสรรพสิ่งได้ใช่ไหมเป็นท่าไม้ตายของซาตานโหมดนะครับแต่ว่าท่า Paradise Lost ที่เป็นของ Fall Down Mode เขาก็ยังใช้ได้อยู่เออแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดเลย Seven Divine Cruise ครับผมท่านี้เป็นท่าใหม่ของ ลูเจมอน X นะครับซึ่งท่าไม้ตายนี้มันคือการยิงพลังแห่งแสงที่มีลักษณะเป็นกางเขนนะครับรวบรวมจากพลังแสงสว่างและความมืดจากตัวของเขาสิบแท่งเข้าด้วยกันนะครับแล้วก็ประสานเป็นกางเขนโจมตีใส่ศัตรูศัตรูใดก็ตามที่โดนท่านี้แล้วข้อมูลสลายไปจะต้องกลายเป็นเลือดเนื้อให้กับลูเจมอนนะครับหมายความว่าข้อมูลของเขาจะถูกดูดเข้าไปที่มงกุฎแห่งเจ็ดบาปแห่งความเย่อหยิ่งของลูเจมอน X ตัวนี้นี่เองนะครับเปรียบเทียบง่ายๆแล้วก็เหมือนกับเบลเซฟมอนนั่นแหละครับผมที่มันมีการกินข้อมูลของดิจิมอนต่างๆนานานะครับแต่ว่าลูเจมอน X สามารถกินข้อมูลของดิจิมอนต่างๆนานาได้ด้วยท่าไม้ตายที่มีชื่อว่า Seven Divine Cruise นี้นี่เองนะครับซึ่งผมจะบอกว่าถ้าเกิดว่าอยากจะกินข้อมูลของดิจิมอนเยอะๆท่าไม้ตายนี้ก็สามารถสังหารดิจิมอนเยอะๆได้ในคราวเดียวเหมือนกันนะครับน่ากลัวมากจริงๆนะตัวต่อไปนะครับผมเบลเฟมอน X ครับผมเบลเฟมอน X เป็นดิจิมอนร่างสุดยอดรูปแบบจอมมารประเภทไวรัสนะครับซึ่งเขาก็คือเบลเฟมอนที่ได้รับ X Antibody เข้าไปร่าง base ของเขาก็คือจะเป็นตัวเบลเฟมอน Rage Mode นะครับก็คือเป็นร่างที่ตื่นขึ้นมาแล้วนั่นแหละตัวของเขานะครับเดิมทีแล้วเนี่ยจะควบคุมตัวเองไม่ค่อยได้อยู่แล้วเนาะมีความบ้าคลั่งอยู่ในตัวเยอะนะครับการที่ได้รับ X Antibody เข้าไปทำให้เขามีสติสัมปชัญญะเพิ่มขึ้นนิดหนึ่งนะครับซึ่งสติสัมปชัญญะของเบลเฟมอน X ที่เพิ่มขึ้นมานี้ ไม่ได้ส่งผลดีต่อศัตรูแต่อย่างใดนะครับเขาจะมีความสามารถในการคิดวิเคราะห์มากขึ้นแล้วก็สามารถที่จะมองแยกออกว่าสิ่งไหนที่ฉันควรทำลายก่อนสิ่งไหนที่ฉันควรทำลายทีหลังสรุปคือกูจะทำลายนั่นแหละแต่ว่ามองออกว่าแบบกูจะเล่นกับอันไหนก่อนดีอะไรเงี้ยเออเป็นดิจิมอนที่มีความบ้าเลือดแบบนั้นเลยนะครับตัวของเขาเองนะครับผมพอเผชิญหน้ากับดิจิมอนใดก็ตามไม่ว่าจะมาเป็นกองทัพกองทัพเหล่านั้นจะต้องหวาดกลัวกับเบลเฟมอนเพราะว่าเขามีรูปลักษณ์ที่น่ากลัวแล้วนะแล้วก็มีความสามารถในการที่จะถล่มกองทัพของดิจิมอนต่างๆได้นะครับโดยเฉพาะเนี่ยการต่อสู้ของเขาครับมักจะเหนือความคาดหมายของศัตรูศัตรูใดก็ตามที่คิดจะต่อกรกับเบลเฟมอนจะต้องพบกับความสิ้นหวังว่าสุดท้ายแล้วฉันก็ไม่สามารถเอาชนะจอมมารตัวนี้ได้แต่แม้ความสิ้นหวังของศัตรูจะมาเยือนนะครับเบลเฟมอนก็จะไม่ปราณีใดๆครับเมื่อศัตรูหมดจิตใจที่อยากสู้แล้วยอมแพ้แล้วสู้ไม่ไหวแล้วเบลเฟมอน X ตัวนี้ก็พร้อมที่จะสังหารศัตรูเหล่านั้นอย่างไร้ความเมตตานะครับท่าไม้ตาย Rampant แล้วก็ Gift of Darkness ยังใช้ได้เหมือนเดิมแต่ว่าท่าไม้ตายที่เพิ่มขึ้นมาคือ Seven Penetrate ครับถ้า Seven Penetrate นะครับผมคือการที่ เบลเฟมอน X เขาจะรวมพลังไปที่มงกุฎแห่งความเกลียดคร้านของเขานะครับแล้วก็เสริมพลังให้กับร่างกายเสร็จปุ๊บเขาจะฟาดเป็นคลื่นพลังทำลายล้างโจมตีใส่ศัตรูนะครับซึ่งจะมีอานุภาพเป็นลำแสงสีแดงนะครับซึ่งท่าไม้ตายนี้สามารถทำลายล้างดิจิมอนได้ทั้งกองทัพเลยนะโอ้โหพลังน่ากลัวสมกับหน้าตาจริงๆนะครับสำหรับเบลเฟมอนตัวต่อไปนะครับผมเลเวียมอนครับเลเวียมอนเป็นดิจิมอนร่างสุดยอดรูปแบบจอมมารประเภทไวรัสนะครับผมตัวของเขาเองเนี่ยครับได้รับ X Antibody เข้าไปแล้วก็ร่างกายเปลี่ยนไปพอสมควรนะครับโดยที่ว่ากรามของเลเวียมอนนะครับมันมีการแยกออกมาด้วยนะในส่วนของไอ้กรามด้านล่างนะครับแล้วก็มีแขนงอกออกมาด้วยนะครับไอ้ข้างหลังของเขาเนี่ยถือว่าเป็นแขนเขาจะเรียกว่าแขนแต่ว่าแขนของมันนะครับมีพลังที่เอ่อล้นออกมามากมายนะครับทำให้เหมือนกับเกิดเป็นลำแสงที่มีลักษณะเหมือนปีกและหางของเขาก็จะมีส่วนแหลมออกมานะครับผมซึ่งสามารถปล่อยพลังแล้วก็เอาไว้เสียบศัตรูได้ด้วยเหมือนกันซึ่งทุกคนอย่าลืมนะว่าเลเวียมอนมันเป็นดิจิมอนที่อาศัยอยู่ในส่วนลึกของ Net Ocean ซึ่งจะอยู่ตรงใกล้บริเวณ Dark Area ใช่ไหมและขนาดตัวที่ใหญ่ของมันเนี่ยว่ากันว่ามันสามารถกลืนกินโลกดิจิตอลได้นะครับซึ่งจากสเกลที่มันสามารถทำได้ขนาดนี้มันเป็นดิจิมอนที่สร้างความหวาดกลัวให้กับแบบพื้นที่ทะเลได้เป็นอย่างดีเลยนะแต่ทีนี้เนี่ยด้วยความที่เขาก็มีความเป็นสัตว์เลื้อยคลานเขาก็อยู่บนบกได้เขาเคยมีความน่ากลัวต่อพื้นท้องทะเลแล้วก็พื้นดินมาแล้วนะคราวนี้เขามีปีกครับผมศัตรูใดก็ตามที่อยู่บนฟ้าก็ไม่สามารถรอดเงื้อมือของเลวิมอนไปได้เหมือนกันนะครับเรียกว่ากลายเป็นศัตรูกลายเป็นความน่ากลัวของดิจิมอนที่อยู่ทั้งฟ้าบนพื้นดินแล้วก็ใต้น้ำได้เลยทีเดียวสำหรับท่าไม้ตายของเลเวมอน X มีสามท่านะครับก็คือการใช้หางพุ่งเข้าเสียบศัตรูนะครับท่าไม้ตายจะมีชื่อว่าคาวดะโมทีเฟล่าครับซึ่งท่าไม้ตายนี้ก็จะเสียบศัตรูให้ทะลุนะครับแล้วก็ศัตรูก็คงตายคาที่เลยนั่นเองนะท่าต่อไปนะครับผม Rostrum Trident ครับซึ่งท่านี้มันก็จะใช้ปากของมันนั่นแหละครับผมซึ่งกรามส่วนล่างก็จะแยกออกเป็นสองส่วนใช่ไหมแล้วก็ปากบนก็ยังอยู่ปกตินะครับซึ่งก็ใช้ปากที่มีลักษณะแบบนี้แหละครับกัดศัตรูให้แหลกลานนะครับผมซึ่งที่จริงแล้วเนี่ยท่าไม้ตายสองท่านี้นะครับมันอ้างอิงจากท่าเก่าของเลเวียมอนนั่นแหละอันนั้นใช้หางฟาดกับใช้ไอ้ปากกัดนะครับแต่ว่าคราวนี้อานุภาพแม่งรุนแรงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยส่วนอีกท่าไม้ตายหนึ่งนะครับที่เพิ่มเข้ามาของเลเวียมอน X คือการรวบรวมพลังทั้งหมดของเขาไปที่มงกุฎแห่งความอิจฉานะแล้วหลังจากนั้นนะครับพลังของตรงนี้มันจะส่งไปที่เขาของมันและเขาของมันก็จะยิงสายฟ้าเข้าโจมตีศัตรูนะครับผมซึ่งท่าไม้ตายก็มีชื่อว่า Seven Lightning ครับอานุภาพของท่านี้นะครับรุนแรงมหาศาลจริงๆนะครับสามารถที่จะจมทวีปได้หนึ่งทวีปเลยทีเดียวนะตัวต่อไปนะครับผม Lilithmon X ครับ Lilithmon X เป็นดิจิมอนร่างสุดยอดรูปแบบจอมมารประเภทไวรัสการได้รับ X Antibody เข้าไปแล้วเขาสามารถทน X Antibody แล้วก็กลายเป็นร่างนี้ได้เนี่ยมันเกิดจากการที่ตัวของ Lilithmon มีความต้องการอย่างมากนะครับที่จะมีความสวยงามมากยิ่งขึ้นเราจะได้เห็นว่าร่างกายของเขานะครับก็ดูมีความโอ่อ่าอลังการสวยงามมากยิ่งขึ้นแล้วด้วยแล้วก็หน้าตาของเขาครับมันจะมีความเป็นสาวมากขึ้นเออก็คือถ้าเป็น Lilithmon ปกติแล้วเนี่ยอาจจะดูแบบเป็นคุณน้านิดนึงเนาะแต่ว่าพอกลายเป็น Lilithmon X ปุ๊บเนี่ยเขาจะได้ความเยาว์วัยกลับคืนมานะครับใครก็ตามที่เห็นร่างนี้ของเขาจะต้องกลายเป็นทาสรักของเขาเลยนะแล้วก็กลายเป็นตุ๊กตาหุ่นเชิดให้กับ Lilithmon X ตัวนี้นะครับตัวของ Lilithmon X นะครับผมที่เข้าสู่แก่นแท้แห่งความงดงามเขาถือว่ากลายเป็นเทพธิดาแห่งความตายท่าไม้ตาย Nasal Nail กับ Phantom Pain ก็ยังอยู่เหมือนเดิมเนาะแต่ว่าท่าที่เพิ่มขึ้นมาคือ Seven Fascinate ครับซึ่ง Seven Fascinate เนี่ยเขาจะใช้พลังของมงกุฎแห่งตัณหาของเขานะครับยิงพลังออกสู่บริเวณรอบข้างนะครับผมแล้วก็ดิจิมอนที่อยู่บริเวณนั้นก็จะต้องกลายมาเป็นตุ๊กตาหุ่นเชิดนะครับกลายเป็นทาสให้กับ Lilithmon X แล้วก็ดิจิมอนเหล่านั้นที่กลายเป็นทาสของ Lilithmon X จะเหมือนกับรับใช้ Lilithmon แล้วก็จะต้องต่อสู้เพื่อ Lilithmon นะครับเออก็คือแบบต่อสู้เพื่อนายหญิงเลยอะไรประมาณนั้นเนาะแล้วก็ดิจิมอนที่ถูกควบคุมครับว่ากันว่าเขาจะต้องดึงพลังทั้งหมดที่เขามีออกมาต่อสู้เพื่อนายหญิงแล้วการจะหลุดออกจากการควบคุมของ Lilithmon X ได้มีทางเดียวคือต้องตายครับและพวกทาสรักที่ต้องมาตายแบบนี้นะครับผมตัว Lilithmon เองเขาก็ใจดีนะเขาบอกว่าเขาชอบที่จะเฝ้าดูแบบพวกทาสรักของเขาค่อยๆสลายหายไปจากการที่ได้มารับใช้นายหญิงอย่าง Lilithmon X นั่นเองนะครับอันนี้เรียกว่าความใจดีหรือเปล่านะเออก็คือแบบเขาใช้คำว่าเฝ้ามองด้วยความอารมณ์ดีนะครับพวกทาสรักเองก็คงดีใจเนาะที่แบบ Lilithmon ออกมาแบบว่าดูแบบจุดจบของตัวเองอย่างนี้นะตัวต่อไปนะครับผมตัวที่เจ็ด บาบามอน X ครับบาบามอน X นะครับเป็นดิจิมอนร่างสุดยอดรูปแบบจอมมารประเภทไวรัสครับตัวของเขาเองนะครับผมมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างชัดเจนเลยก็คือคาถาเดสลัวของเขานะครับได้ถูกรวมเข้าอยู่ที่มือขวาของเขาแล้วเออซึ่งเขาเนี่ยจะถือมงกุฎแห่งบาปที่เป็นความโลภของเขาอยู่ที่มือขวาด้วยนะครับโดยที่พอเขากลายเป็นร่างนี้ปุ๊บพลังของเขาก็เพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนแล้วนะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เพิ่มขึ้นหนักกว่าเดิมเลยก็คือเรื่องของความโลภนะครับคราวนี้เขาจะมีความโลภมีความหวงสมบัติมากขึ้นกว่าร่างก่อนมหาศาลเลยนะครับก็คือว่าจะไม่ให้ใครมาแตะต้องไม่ให้ใครมามองไม่ให้ใครมายุ่งกับสมบัติของเขาเลยและสิ่งใดก็ตามที่เขาต้องการนะครับผมเขาก็จะมองว่าคู่ควรที่จะเป็นคอลเลกชันของเขาเขาก็จะทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะได้คอลเลกชันเหล่านั้นมาครอบครองนะครับท่าไม้ตายของเขานะครับเดสลัวเหมือนเดิมครับก็คือใช้พลังจากคาถาโจมตีซึ่งก็จะเป็นพลังที่อยู่ที่มือขวาของเขานะครับท่าไม้ตาย Pandemonium Flame ก็ยังใช้ได้และท่าที่เพิ่มเข้ามาของเขานะครับก็คือ Seven Generalize ครับผม Seven Generalize นะครับเป็นท่าที่แปลกนิดนึงก็คือว่าเขาจะใช้มือขวาของเขาที่รวมกับไอเดสลัวเนี่ยแหละครับผมจ้วงเข้าไปที่ดิจิคอลของศัตรูแล้วก็จะเปลี่ยนดิจิคอลเหล่านั้นน่ะให้กลายเป็นอัญมณีนะครับซึ่งก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ถ้าเขาต้องการดิจิมอนตัวไหนเนี่ยเขาก็จะสามารถที่จะมองออกว่า ไอเนี่ยมันคือคอลเลกชันของข้ามันควรที่จะเป็นของสะสมของข้าข้าก็จะใช้ท่าไม้ตายนี้ในการเปลี่ยนดิจิคอร์เหล่านั้นให้กลายเป็นอัญมณีและข้าก็เอามาเก็บไว้นะครับซึ่งก็น่าจะหมายความได้ว่าดิจิมอนที่โดนท่านี้เข้าไปก็น่าจะตายนะครับผมอารมณ์ประมาณเหมือนกับว่าที่เขาแบบเอาเครื่องประดับเขาควายมาติดบ้านอะไรพวกนี้ใช่ไหมเออก็คงเป็นอารมณ์ประมาณนั้นนะครับอืมโหดร้ายมากคือฆ่าให้ตายแล้วเอามาเป็นของสะสมนะตัวต่อไปนะครับผมโอกุโดมอน X ครับไอตัวนี้ก็เป็นดิจิมอนที่ผมผมว่าผมชอบนะไม่ได้เห็นบทบาทของมันแบบชัดเจนขนาดนั้นแต่ว่าดูรูปร่างดูโปรไฟล์ของมันแล้วผมชอบดีนะครับโอกุโดมอน X เป็นดิจิมอนร่างสุดยอดรูปแบบร่างจำแลงประเภทไวรัสนะครับเขาเป็นโอกุโดมอนที่ได้รับ X Antibody เข้าไปหรือเป็นการรวมร่างของเจ็ดจอมมารร่าง X นะครับซึ่งมันจะมีดิจิมอนที่เป็นอ่าดิจิมอน Chronicle X นะครับซึ่งอันนี้ผมต้องบอกก่อนว่าผมไม่ได้อ่านโดยตรงเออแต่ว่าข้อมูลในนี้มันบอกว่ามีเดียโบโลมอน X เขาดูดกลืนเจ็ดจอมมารก็คือกลายเป็นเจ็ดตัวนั้นนะแล้วก็เดียโบโลมอน X ที่มีพลังของเจ็ดจอมมารนั้นอยู่รวมร่างกันอีกทีหนึ่งแล้วก็กลายเป็นโอกุโดมอน X ตัวนี้นะครับเออก็คือเรียกได้ว่ามันเกิดจากการรวมร่างของเจ็ดจอมมารก็ได้เออแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีการดูดกลืนจากเดียโบโลมอน X อย่างเงี้ยผมมองว่าพลังของมันก็น่าจะเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลนะครับตัวของเขาเองเนี่ยเต็มไปด้วยออร่าแห่งความชั่วร้ายนะครับเขามีการเปล่งพลังนะครับผมมีออร่าไหลออกมาตลอดเวลาซึ่งออร่าแห่งความชั่วร้ายเหล่านี้มันเป็นตัวสะท้อนบาปทั้งเจ็ดเป็นบาปทั้งเจ็ดที่มีพลังของ X Antibody ด้วยนั่นคือพลังมันต้องมหาศาลมากๆนะครับโอกุโดมอน X นะครับมันยืนเฉยๆไม่ต้องทำอะไรครับผมตัวตนของมันเนี่ยว่ากันว่าสามารถทำให้โลกดิจิตอลเนี่ยล่มสลายได้เลยนะพลังชั่วร้ายแบบน่ากลัวมากๆนะครับองค์ประกอบของร่างกายเขานะครับเขาจะมีแขนทั้งหกแล้วก็ที่หัวของเขาจะมีส่วนยืดออกมาที่มีอาวุธเป็นดาบด้วยนะครับก็คือสามารถใช้โจมตีศัตรูได้โดยที่ว่าศัตรูใดก็ตามที่จะมาเผชิญหน้ากับโอกุโดมอน X นะครับต้องมีพลังที่แข็งแกร่งจริงๆนะครับเพราะว่าตัวของเขาเองว่ากันว่าดิจิมอนใดก็ตามที่เข้ามาใกล้เนี่ยสามารถที่จะถูกบดขยี้จากออร่าความชั่วร้ายที่อยู่รอบตัวเขาได้เลยนะท่าไม้ตายของเขานะครับคือการเปลี่ยนแขนทั้งหกของเขาเนี่ยให้กลายเป็นลักษณะของหอกนะครับแล้วก็ยิงลำแสงทำลายล้างโจมตีศัตรูท่าไม้ตายมีชื่อว่า Destiny Death Destruction ครับซึ่งท่านี้สามารถเรียกย่อๆได้ว่า Death ทรี นะครับผมเออก็คือความตายคูณสามนั่นเองนะเพราะว่าท่านี้นะครับถ้าเกิดว่าโอกุโดมอน X ยิงออกไปเนี่ยสิ่งใดก็ตามที่สัมผัสลำแสงนี้จะต้องถูกลบหายไปนั่นเองนะเป็นท่าที่แบบดูมีความเรียบดีนะเออแต่ว่าพลังมหาศาลจริงๆนะครับแล้วก็ไหนๆนะครับขอแถมให้เนาะเมื่อกี้มีการเกริ่นถึงก็คือจะเป็นเดียโบโลมอน X นะครับไอตัวนี้เนี่ยไม่เกี่ยวข้องกับเจ็ดจอมมารหรอกนะครับมันเป็นร่างสุดยอดรูปแบบไม่สามารถระบุได้ประเภทก็ไม่สามารถระบุได้นะครับตัวของเขาก็คือเดียโบโลมอนที่ได้รับ X Antibody เข้าไปซึ่งตัวเดียโบโลมอนเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะก้องๆอยู่แล้วนะครับผมไม่ได้มีสติสัมปชัญญะอะไรแค่มีความหลงตัวเองนะครับว่าตัวเองเนี่ยคือเทพแห่งผู้รู้แล้วก็ต้องการที่จะดูดกลืนข้อมูลต่างๆนานานะครับแล้วตัวตนของมันก็ค่อนข้างที่จะมีปัญหานะส่งผลเสียต่อพวก network ต่อพวกโลกดิจิตอลโดยรวมอะไรพวกนี้แล้วพอกลายเป็นร่างนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยความคิดบ้าๆบอๆของมันพวกนี้ก็ยังมีอยู่ซึ่งคราวนี้มันก็จะกลายเป็นปีศาจที่บ้าคลั่งอย่างเต็มตัวนะครับร่างกายของมันเนี่ยก็มีการปรับเปลี่ยนไปเนาะทำให้มีความยืดหยุ่นมากยิ่งขึ้นแล้วก็ สามารถเล่นงานศัตรูได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะท่าไม้ตายของ เดียโบโลมอน X นะครับผมมี สาม ท่าด้วยกัน ท่าที่ หนึ่ง คือ Spooky Supper ครับซึ่งท่านี้มันจะม้วนตัวแล้วก็ใช้กรงเล็บแล้วก็ส่วนคมต่างๆนานาของมันเนี่ยเฉือนร่างกายศัตรูให้แหลกลานนะครับผมท่าที่ สอง มีชื่อท่าว่า Fatal Gaze ครับซึ่ง Fatal Gaze เนี่ยเป็นท่าไม้ตายที่เขาจะให้ดวงตาทั้ง สิบสอง นะครับยิงคำสาปโจมตีใส่ศัตรูเออซึ่งข้อมูลไม่ได้บอกว่ายิงคำสาปนี้แล้วจะเป็นยังไงนะครับแต่ว่าน่าจะส่งผลเสียต่อดิจิคอร์โดยตรงหรือเปล่าอันนี้ผมก็คาดเดาไว้อย่างนี้ละกันนะครับผมแล้วก็ท่าไม้ตายสุดท้ายของเขานะครับคือ Revive Abyss สิบสาม ครับซึ่ง สิบสาม อันนี้คือ สิบสาม นะครับผมเขาจะใช้ดวงตาลูกที่ สิบสาม ของเขาเบิกเนตรขึ้นมานะครับแล้วก็ยิงพลังใส่ศัตรูเออแล้วก็มันจะมีการเขาดาวเกิดขึ้นนะครับโดยที่มันก็ไม่ได้บอกนะว่าเขาดาวเป็นยังไงแต่อาจจะเป็น สิบสาม วิหรือเปล่าเออซึ่งก็ตีว่าสมมติ สิบสาม วิละกันนะครับซึ่งถ้าเขาดาวครบ สิบสาม วิเสร็จปุ๊บเนี่ยดิจิมอนตัวนั้นนะครับผมเขาเขียนไว้ว่าจะเกิดวิวัฒนาการถอยกลับก็คืออาจจะกลับร่างสู่เป็นทารกเลยหรือเปล่าเออแล้วก็ไม่สามารถต่อสู้กับมันได้อีกต่อไปเนาะแล้วก็ถ้ากลายเป็นดิจิมอนทารกต่อหน้าเดียโบโลมอน X นี่คือแบบโอ้ยให้กลับไปเกิดใหม่เป็นดิจิธรรมะยังแบบรู้สึกสบายใจสักกว่านะทั้งหมดนี้ก็จะเป็นดิจิมอนเจ็ดจอมมารร่าง X นะครับผมแล้วก็ร่างรวมของเขาเนาะโอกูโดมอน X แล้วก็มีเดียโบโลมอน X แถมเข้ามาให้เนาะเพราะว่าผมอยากอ่านมากเลยนะดิจิมอน Chronicle X นะครับแต่ว่าไม่รู้หาอ่านได้ที่ไหนเออแต่ว่าดูข้อมูลมาแล้วเอ้ยมันมีบทบาทกันแบบนี้ด้วยเออก็เข้าใจได้ว่าเป็นดิจิมอนที่ผมมองว่าน่าจะเก่งติดอันดับต้นๆของโลกดิจิทัลได้เลยนะสำหรับตัวโอกูโดมอน X นะครับผมสำหรับในส่วนข้อมูลของเจ็ดจอมมาร X ก็จะประมาณนี้นะครับผมถ้าท่านผู้ชมมีการเสริมข้อมูลใดเข้ามาได้ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับถ้าฟังแล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวมาพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ